และการดูแลผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติด โดยมีรัฐบาล ให้นโยบายในการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ที่มุ่งเน้น การแก้ปัญหายาเสพติด จากผู้เสพ โดยวิธีการสาธารณสุข แทนการใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญา โดยยึดหลักผู้เสพคือผู้ป่วย ที่ควรได้รับการช่วยเหลือให้เข้ารับการบำบัดรักษา ตลอดจนมีการติดตามช่วยเหลือ ให้กลับมาดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิด โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ปรามยาเสพติดภาค 7 ท่านอรรถพันธ์สงวนเสริมศรี ในอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ท่านผู้กำกับการตำรวจภูธร เมืองสมุทรสงคราม เปิดโครงการในครั้งนี้นั้นจะต้องอาศัยสี่เสาหลัก ในการปฏิบัติงานร่วมกันบูรณาการการทำงานร่วมกัน ก็คือทางฝ่ายตำรวจ ฝ่ายปกครอง ทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทางชุมชน แล้วก็ทางสาธารณสุขที่จะร่วมมือกัน ในการปฏิบัติงานเชิงรุกเข้าไปในชุมชนนะครับ เพื่อ 800 ครัวเรือนนะครับ เพื่อที่จะ ค้นหาผู้เสพนะครับ แล้วก็ มาเข้าสู่กระบวนการบำบัดเกิดการชุมชนยั่งยืนให้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบล นะครับ ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลของสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามณ บัดนี้ครับขอขอบคุณครับ